Group of Sericulture Ban Talat Sai, Chiayaphum Province. Mat Mi silk, smooth silk, scarf, warm cloth. Group of Sericulture Ban Talat Sai, located in Ban Han Sub-District, Kaset Somboon District, Chiayaphum Province. Community information. In the past, the old ancestors of the Talat Sai village immigrated to find abundant water sources to grow and farm rice. They also grew mulberries at the end of their paddy fields, and almost every family feed worms and weave silk to use in their households. Nowadays, Northeast people weave silk to give their grandparents at wedding ceremonies or sell their silk products.
หมู่บ้าน ตลาดทรายนะครับ ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่ามา ก็ประมาณ100 กว่าปี ประชาชนจำนวนประมาณ10 หลังคาเรือน ได้ย้ายมาจากบ้านหันหมู่ที่1แต่หมู่บ้านนี้มันมีถนนหนทางที่ในหมู่บ้านรอบๆหมู่บ้านนะส่วนมากมันจะเป็นทรายเยอะทรายแดงครับ ก็เลยได้ คิดได้ในสมัยนั้นตั้งตามที่หมู่บ้านมันมีทรายเยอะ ได้เรียกว่าบ้านตลาดทราย ทีนี้ พอมี ความคิดจะตั้งกลุ่ม หม่อนไหมขึ้น ก็มาปรึกษาผมอยากได้ที่ปลูกหม่อนไหมสักแปลง ผู้ใหญ่ไปขอทางโรงเรียนให้หน่อยได้ไหมได้มาปลูกหม่อนไหมประมาณ14 ไร่มั้งครับที่แบ่งกันรับผิดชอบ ตามที่ตกลงกันนะกลุ่มตกลงกันว่าคนละ2 ร่อง 3 ร่องของแปลงหม่อนนะ แต่สรุปแล้วเนื้อที่ก็ประมาณ14 ไร่
ค่ะแม่ชื่ออะไรคะ
เลี้ยงสมัยก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ
สิเลี้ยงแบบเอาเจ็บไปเก็บมอนใส่กะตาแล้วก็หาบมาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาสาวมาเลี้ยงแบบม่อนพื้นบ้านค่ะ
ค่ะ
มาเฮ็ดสมัยเก่า
ค่ะ ค่ะ
บ่มีขายดอกค่ะ
อืม
พอดีก็เก็บไว้เป็นเคียงสมมาคือหัวหน้าบ้านล่ะ
ค่ะ
ประมาณอายุหว่าง50ที่จั่งค่อยรู้จักขาย
ค่ะอืม
มีการขายหัวหน้าอยู่ศูนย์ก็มาพัฒนามาตั้งกลุ่มตั้งหยังให้
ค่ะ
อยากให้ลูกหลานสืบตระกูลการเลี้ยงม่อนเนาะค่ะ การเลี้ยงม่อนก็อยากให้ลูกให้หลาน ผู้ใดไปก็ฝึกพากันพัฒนาขึ้นกว่าเก่าอยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้ลูกหลานก็จำนั่นอยู่ จ้ะ